สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ขอเขาช่องThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง กำลัง สิออกไปจากบ้านครับพี่น้อง เลยมาแวะ ตลาดครับพี่น้องซื้อผักก่อนครับ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งนำกันครับ ตลาดไหว้หรือมั้งพี่น้อง8 โมงแล้ว เดินตอนนี้ก็ตลาดทางเข้าบันทองมังหรือว่าตลาดบ้านน้อง ขอนครับพี่น้องทางเข้าบันทองมังเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลแหละครับพี่น้องทางเข้าเมือง สิแวะมาเบิ่งผักกันครับ ผมออกมาสวยนะ บ่ได้ ออกมาแต่เช้า สิมาเบิ่งหัวไชเท้าครับ มันบ่งาม ผักยามนี้ก็สิถูกแน่พี่น้อง เอาหัวไชเท้าไปใส่น้ำซุปนะครับ8 โมงแล้วยังคึกคักอยู่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งมะระกันจักบาท มะระขายแนวใดนอครับ
หน่วยละ10 บาท ลูกละ10 บาท เดี๋ยวเอามาหน่วยละเอา
หน่วยละ10 บาท 2 4 6 8 10 12 14 16
เนี่ย ผู้ใด
2 4 6 7 8 9 10 11 2 13
เอาเบิดบ่
14 15
15
ครับ
แล้วอยู่สามเออเอาเบิด
เอา มัดละเท่าไหร่ครับ
10 บาทจ้ะ 10 บาท
ผักชี 10 บาท
มาเท่าไหร่ครับ
10 บาทคือกันจ้ะ
ครับ
เหลืออยู่สามแถมเบิดเลย
อ๋อขอบคุณครับ
มี150ตัวนั้น30 บาทครับ โตถุง20 บาท นี่150 105
108
108
อันนั้นอีก
ที่นี่90 90เอามาอย่าง ที่มันหนึ่งขายมัน แถม
ขอบคุณครับ
ตัวนี้แถม
90บวก180
เอาต้นหอมใส่ให้เราครับ
ใช่เหรออยู่ใน
โอเค
ใช่อีกว่าเป็นคน
บ่ เท่าไหร่ก็
ใช่อีกว่าเป็นคนลอยดูสิ
เอาใส่อีกก็ได้
อร่อย
280อ่ะ
แถมอีกแป๊บนึงเหรอ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
280
อ่ะถุงนี่จักบาทครับ
ถุงนี่ว่า120ครับ
ที่หลายคน เอาเครื่องถุงได้ปะ
เครื่องถุงมา
60
ครับ 10 โลก็5 โล นี่ผม แม่น6 โล
พ่อบอกว่า <laughs> เอาอีกโลนึงครับ ครับ โอ้ ซื้อผักแล้วเหรอครับ มาละ150ครับพี่น้อง อันนี้70ใช้เท่านะครับ อันนี้ บักพริก 30ครับถุงนี้180ถุงนี้100ครับผักหอม เทิงแจกเทิงแถมแม่ค้าก็ได้ มันสีไหวแล้วเนาะบักนาว140 บาทครับ แล้วก็ผักโหระพา110 บาท พออยู่ดอกหลายกระดอก เหลือบักถั่วงอกเนาะ ไปซื้อที่ตลาดหนองบัวพุ่นล่ะ เอาใส่ๆเนาะ ค่อยสิเอาใส่ถังเนาะเดี๋ยวเฮาสิจัดใหม่นะครับเพราะเฮายังบ่ทันได้ซื้อไก่สิแวะแมคโครครับ อยู่ข้างทางเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวเก็บของกันครับ ย่านผักซ้ำกับปานนั่นครับ โหระพาเอาเข้าไว้ในรถ แดดไคอยู่แดดบ่แห้งครับช่วง เต็มรถเลย เหลือ ไก่เนาะไก่สิซื้อใส่ ถังน้ำแข็ง เบิดไปต้องหันหาเกือบ500นะ ซื้อกับข้าวอ้วนกับข้าวไป ฝากบ่าวดอนนำ มาโลดเอ้ยมาแมคโครครับพี่น้อง แวะซื้อของมานำทางใส่น้ำแข็งใส่ถังนะครับ ซื้อหันซื้อนี่ ขนาดจดไว้เนี่ยยังบางอย่างก็ยังลืมได้พี่น้อง เฮียงแบบว่าเผลอเลออยู่ผมอะ ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่แมคโครครับไปซื้อของสดเนาะ ไปเบิ่งว่าเฮาสิซื้อไก่จักโลซื้อ ชิ้นส่วนใดเนาะ ซื้อแล้วก็สิแพ็คลงน้ำแข็งเลยแหละพี่น้อง แล้วสิซื้อน้ำอัดลมจักหน่อยไปให้เขาเจ้ากินเนาะ น้ำอัดลมก็สิซื้อแต่เป๊ปซี่อะพี่น้อง เพราะว่าเป๊ปซี่อยู่ไทยกับอยู่ลาวมันบ่คือกันเดะ เป๊ปซี่อยู่ไทยมันจากประสบการณ์คนลาวว่าเป๊ปซี่อยู่ไทยมันแซ่บกว่าอยู่ลาวเนาะ ก็คือมันซ่ามันเข้มข้นกว่านะครับพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่แมคโครครับ ตอนนี้อยู่ดงอู่ผึ้งแล้ว อีกบ่ไกลก็ฮอดแมคโครแล้วครับ แมคโครอุบลเนาะ ฮอดแมคโครแล้วเนาะพี่น้อง ไปแผนกของสดก่อนเลยนะครับ แผนกของสด เราสิเอาน่องครับ น่องโลละ78น่องติดสะโพก65เราสิเอาน่องโลดครับพี่น้อง ตอนละถ้วยเนาะ น่องละถ้วย เดี๋ยวสินับเบิ่งว่าน่องหนึ่งมันจักกิโลเนาะ เอ๊ย 1 กิโลมันได้จักน่องเนาะ เฮ็ดประมาณ100ถ้วยอะครับพี่น้อง แล้วก็เราก็สิเอาตีนไก่นะครับ ตีนไก่ เดี๋ยวเบิ่ง5 โลมันสิได้เท่าใดครับ อันนี้แบบตัดเล็บแล้วนะครับ มันสิเอาแบบตัดเล็บแล้วเนาะ มันง่ายเนาะ 115ห่างกัน10 บาทหนึ่ง แถมสะอาดสะอ้านกว่ากันเนาะ เฮ็ดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไปล้างซาน้ำเกลือแล้วก็แล้วนะครับ เบิ่งเลือด เลือดนี่ระวังยากที่สุดครับ อันนี้เลือดเป็ด อันนี้เลือดไก่ เลือดไก่ก้อนละเท่าใดเนี่ย คือบ่บอกราคาวะ ตอนพี่น้องเดี๋ยวสิไปนับเอาน่องก่อนเนาะว่า โลหนึ่ง มันสิได้จักน่องนะครับ เอา100น่องนะครับ อันนี้10น่องครับพี่น้อง10น่องโลห้า10น่องโลห้า100น่อง <coughs> ต้องเอา15โลครับพี่น้อง100น่องเนาะ เพราะว่า10น่องมันถึก 1.5 กิโล ต้องเอา15กิโลนะครับ แม่นบ่ล่ะ เอ้ยต้องเอา แม่นละ15กิโลครับมันจั่งสิได้100น่อง เดี๋ยวผมสิลองนับแล้วก็เอาไปชั่งเบิ่งเนาะ โอ้ยพี่น้องเมื่อย <laughs> สั่งของนะครับ อันนี้มันหมูกับซี้นหมูสิไปเฮ็ดพาข้าวนะครับ ซี้นหมูสิไปเฮ็ดก้อยนะครับให้สวัสดิ์เฮ็ดก้อยเฮ็ดพาข้าว อันนี้มันหมูสิเอาไปเจียวกระเทียมนะครับโรยหน้าก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้กระเพาะหมูเอาไว้สิไปย่างสู่ทีมงานกินนะครับ กับ หน้ากากหมูเนาะสองอัน นี่เลือด10ก้อน ก้อนละ9บาทนะครับ90บาท น่องไก่11กิโลครับพี่น้อง11กิโลนี่ก็ประมาณ 1,300 400กว่าบาทนะครับ 1,400 กว่าบาท17กิโลนะครับพี่น้อง อันนี้ตีนไก่นะครับ ตีนไก่ 6.6กิโลนะครับ768บาทนะครับ บาทนี้สิไปเอาอันนั้นครับพี่น้อง เอาน้ำอัดลมนะครับ ไปเอาน้ำอัดลมจัก2แพ็ค3แพ็คนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งราคาก่อนครับพี่น้อง วุ้นเส้น2ถุงนะครับถ้าผู้ใดอยากกินวุ้นเส้นเนาะ เท่ากับสิไปซื้อเส้นอยู่ตลาดหนองบัวพุ่นล่ะพี่น้อง เส้นน้อยกับเส้น ไอ้ เส้นหมี่เหลืองนะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ น้ำอัดลมกันครับพี่น้องน้ำเป๊ปซี่เนาะ10ครับ จ่ายเงินนะครับ มาเบิ่งว่าสิจักบาทผมว่าประมาณ 4,000 นะครับ อันนี้ ขนมแยกบิลเนาะเพราะว่าอันนี้ของผมนะครับ ซื้อไปฝากเล็กน้อย คิดแต่เครื่อง <coughs> ของ สิบริจาคโอ้ยสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะ 3,900ป๊าดพี่น้องผมสิเอาขนเบิดยังแนวใดล่ะนี่ โอ้ย ต้องจัดใหม่นะครับพี่น้อง เอาขนขึ้นรถแล้วเนาะเดี๋ยวผมสิใส่ถังน้ำแข็งนะครับ ถังน้ำแข็งคือมีหมดบาดนี้เอ้า มาตลาดหนองบัวครับพี่น้องมาซื้อเส้นน้อยนะครับ อยู่แมคโครมันมีอยู่ครับแต่ว่ามันราคาค่อนข้างจะ แพงแน่นะครับ อยู่ในแมคโคร37 บาทเนาะ อยู่ข้างนอกก็จะประมาณ30น้อยๆนะครับ เส้นน้อยเราสิเอาจัก10 โลนะครับ สิพอบ่เนาะแต่ว่ามันก็มีเส้นอื่นนำเด้พี่น้อง เส้นหมี่แล้วก็เส้น วุ้นเส้นแล้วก็เส้นหมี่เหลืองนะครับบะหมี่เนาะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับน่าจะพออยู่ดอกบ่พอก็เอาเส้นเฝอใส่ <laughs> แหมถ่ายคลิปปานใดก็ มีอีกล่ะ มีเพลงอีกล่ะ หมอลำมา อันนี้อีกล่ะหมอลำไอ้ ในตลาดเลยทีนี้ หาซื้อถั่วงอกเกือบลืม ถั่วงอก ถั่วงอกอยู่ไสแล้ววะ เส้นเล็กครับ
เล็กเล็กไหม
ก๋วยเตี๋ยวครับ
เอากี่โลคะ
ถุงจักบาทครับ
35คะ
35อันนี้คนละยี่ห้อบ่ครับ
ค่ะราคาเดียวกัน
อันใดแบบขายดีกว่ากันครับ
สองอันนี้แหละขายดี
บ่
มันเหนียว
สมมุติว่าก๋วยเตี๋ยว100ถ้วยจักถุงครับ
ถุงหนึ่งแล้วมันได้10ถุง10ถ้วยถุงหนึ่ง
10 ถ้วย
ใช่
เอา7
7ห่อ
เอา
เอาสีไหนคะ
อันนี้ครับ
อันนี้นะสี
เครื่องตุนก๋วยเตี๋ยว น้ำใส
น้ำใสค่ะ น้ำข้น
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ
จะเป็นน้ำข้นหรือน้ำใส
น้ำข้นครับ
ส้มต้องเป็น
มีผ้าขาวบางไหมครับ
ถ้าแถวบ้านต้องไปซื้อร้านดอกไม้
โอเคครับ
พอไหมคะถั่วป่นไหม
อะไรนะครับ
ถั่วป่นเอาไหม
ไม่เอาครับมีแหละ
โอเคพอแล้วเนาะ
เอากระเทียม
กระเทียมเจียวเอาอันนี้
มีกระเทียมเล็กไหมครับกระเทียมไทย เอากระเทียมใหญ่ก็พอ เอาบะหมี่ไข่ อันนี้
25 บาท
ห้า ได้สี่ชามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สี่ก้อนหรือห้าก้อน
10 ก้อน10
10
พอไหมคะ395 บาท
ถั่วงอกไปเอาใส่นอบ้าน ที่ไปเอาผ้าขาวบาง ไปห่อเครื่องตุ๋นกันครับพี่น้อง ผ้าขาวบาง ไปห่อเครื่องตุ๋นเพราะว่าบ่ให้เครื่องตุ๋นมัน อันนี้มาข้างนอกเนาะเพราะว่ามัน เครื่องตุ๋นมันค่อนข้างจะกลิ่นฉุนนะครับ มีผ้าขาวบางไหมครับ
ผืนสีฟ้านะคะ เห็นไหมใช่ได้นะคะ
อันเท่าไหร่ครับ
ผืนละ 30 บาท
เหลือกระเทียมไทยพี่น้องกระเทียมไทยสิเอาไปตำเจียวเนาะ หาจั่งใดก็บ่มีพี่น้อง กระเทียมไทยมันสิเป็น ขีบน้อยๆน่ะ แล้วก็ ถั่วงอก ถั่วงอกน่าสิอยู่โซนทางข้าง เอาเป็นจุกก็ได้เอาไปแกะเอา ขายจั่งใดครับเนี่ย แบบแกะมีบ่ครับ เทียมจีนก็ได้วะ อืม เอาแบบแกะแล้วดีกว่า เอาแบบแกะแล้วให้มันเรียบร้อยไปโลด สิคร้านแกะหลายเทื่อ เอาแบบแกะแล้วอีกถุง
อันนั้น20 บาท มี10 บาท
มีอีกบ่ครับ
มีครับ เอาอีกเท่าไหร่
ฮะ
เอาอีกเท่าไหร่
สิเอา อันนั้นจักบาทครับ
เอาอีก30
เอาอีก20 บาท ถั่วงอกร้านใดครับ
เด่นไปอยู่นั่งแม่แม่ไปอยู่นั่งที่หลังแม่เขา
ถั่วงอกขายแนวใดครับ
ใหญ่บอกคะ ใหญ่90ค่ะ เป็นโลโลละ20ค่ะ
เอาถุงใหญ่นะครับ ครับพี่น้องซื้อของแล้วเนาะจนหัวหยุ่งหัวหยึง โอ้ยเสือสิแล้วนะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวก็เอาไปเองเนาะพี่น้อง หม้อก๋วยเตี๋ยวพอดีหลานมีหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับหม้อก๋วยเตี๋ยวอันใหญ่เลยนะครับ ก็สิเอา ข้ามไปนำนะครับจั่งสิเอากลับมานะครับ ของก็เต็มรถอย่างที่เห็นนะพี่น้อง ซื้อผักซื้อหญ้ามาแล้วก็ซื้อโอ้ยซื้อแต่ผักเด้อพี่น้อง กับเส้นเต็มรถพอดีครับพี่น้องพุ่นน่ะ ข้างนี้ก็เต็มนะครับ ข้างนี้ก็เต็ม ถั่วงอกกับแนวลวกนะครับ ไปซื้อมาจนครบแล้วพี่น้อง ปานนั้นก็ยังเหลือผักหอมผักเสริมนะครับ สิเอาไปกินกับ อันนี้ล่ะ หรือสิซื้อแต่บักถั่วก็บ่จักครับ ไปจิ้มกับกะปิเนาะบักพริกได้แล้วนะครับ ได้ครบทุกอย่างนะครับ เหลือแต่บักถั่ว บักถั่วฝักยาวนั่นแหละพี่น้องสิไปซื้อเอาอยู่พู้นเนาะ พอดีมาสอนบ่มีนะครับอยู่ตลาดใหญ่มันมีมันบ่งามนะครับ ก็เลยบ่อยากได้ ไปซื้อเอาอยู่พู้นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าบ่อุดหนุนฝั่งพู้นอีกนะครับ <laughs> อันนี้ก็สิไปเอาอยู่ล่ะครับ พี่น้องเอาผักเสริมจัก10-20 พันนะครับ พอได้ไปกินแกล้มนะครับ ผู้เพิ่นมักกินผักเนาะ บักถั่วงอกก็เอาแล้วนะครับ5 กิโลนะครับน่าสิพอนะครับ พอเราเอาลวกใส่ซื่อๆเนาะ เอาลวกใส่ชามก๋วยเตี๋ยวซื่อๆนะครับ โหระพาก็ได้แล้วผักกินกับนะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับซื้อของ น่าจะบวกลบแล้วน่าจะพอดีเป๊ะล่ะครับพี่น้อง 7,000เนาะ ใช้เงินได้คุ้มค่าอีหลี <laughs> ใช้เงินเป็นอีหลีเนาะพี่น้อง แต่เส้นก็ประมาณเกือบ500แล้วครับ เพราะว่าเฮาซื้อเส้นหมี่มาวาน 150 เนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งซื้อของนะครับ ไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ อยู่บ้านตังหลางเนาะ ซื้อของเตรียมไว้ เอาไว้ไปพ้อกันคลิปหน้านะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่นะครับ เดี๋ยวก็สิข้ามมื้อแลงไปนอนบ้านบ่าวดอนนะครับ ส่วนสิฮอดด่านกับพุ้นละ บ่ายโมงพุ้นละ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำพี่น้อง บ่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย